อดีตผู้จัดการมาดูแลศิลปิน หลังจากห่างหายกันไปกี่ปี นี่ต้องอย่างนี้ถึงเปิดโงเฮง ว้า
อันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในวันนี้
เผลอมาแป๊บเดียวนะ
ก่อนจะหล่อนะคะ
ผมจะรอ
จะได้ดูเป็นผู้เป็นคนนิดนึงไอ้ค่อยจะได้หล่อๆ อ่ะ เสร็จ คอสตูมไปเป็นตากล้องต่อ อึดอึด อะไรคะคุณมดค่ะ เอายาเขียวพุ่งอาทาพี่ก้อยถ้ามันกัด มันจะเย็น
เอาเยอะเบ้าไว้ล่ะขันอัด
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
คืนนี้จันทร์สวยเด่น ฉันเห็นเธอส่งยิ้มมา อบอุ่นในอุรานั่งสบตากุมมือ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆเหงาก็เข้ามาเยือน ไม่มีใครเป็นเพื่อนปลอบใจ คืนนี้จันทร์กระจ่างเงาอ้างว้างเหลือเกิน ใครเขาก็มังเมินหนีไกล มีความรักดีๆไม่รู้ค่ารักษาไว้ ยามคนรักจากไป ไม่มีวันหวนคืน กล้ำกลืนก้อนสะอื้นตกใน บาดแผลท่วมกายมีเป็นร้อยเป็นพัน บาดแผล ในใจ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สาดเหล้าเข้าลำคอคลาในหัวใจไว้วัน เพียงแค่คิดถึงเท่านั้น แผลใจก็ปรีร้าว เธอไม่เคยรู้เลย และเธอไม่เคยเข้าใจ เมื่อดอกไม้ไร้ใจใจร้ายจริง ขุนเขาเดียวดายย่อมเข้าใจในสรรพสิ่ง ให้เธอได้ไปพบรักใหม่ในชีวิตจริง คงไม่ไร้ที่อุ่นอิง ดอกนาคนดี โอ้โอ้ โอ้ โอ้ คืนนี้จันทร์กระจ่าง เงาอ้างว้างเหลือเกิน ใครเขาก็มางเมินหนีไกล มีความรักดีๆไม่รู้ค่ารักษาเอาไว้ ยามคนรักจากไป ไม่มีวันหวนคืน กล้ำกลืนก้อนสะอื้นตกใน บาดแผลท่วมกายมีเป็นร้อยเป็นพัน บาดแผลในใจ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สาดเหล้าเข้าลำคอคลาได้หัวใจไว้วัน เพียงแค่คิดถึงเท่านั้น แผลใจก็ปรีร้าว เธอไม่เคยรู้เลย และเธอไม่เคยเข้าใจ เมื่อดอกไม้ไร้ใจใจร้ายจริง ขุนเขาเดียวดายย่อมเข้าใจในสรรพสิ่ง ให้เธอได้ไป พบรักใหม่ในชีวิตจริง คงไม่ไร้ที่อุ่นอิงดอกนาคนดี โอ้ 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 โอ้